รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นายภูวดล บำรุงสำราญ ผู้อำนวยการโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 171 หมู่ที่ 2 บ้านเลยตาวตาด ตำบลเลยวังไส อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 มีพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือ บ้านเลยตาวตาด หมู่ 2 และบ้านโนนพัฒนา หมู่ 7 ตำบลเลยวังไส อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา 1. นายภูวดล บำรุงสำราญ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา 2. นางทิวาพร ภูทีบุตนัย ตำแหน่งครู 3. นางขวัญตาปิติโชคสุวรรณ ตำแหน่งครู 4. นางสาวสิริพรมีศรี ตำแหน่งครู 5. นายธนพัฒน์กลางสำโรง ตำแหน่งครู 6. นายอภิสิทธิ์มูลเพ็ญ ตำแหน่งครู 7. นายพงษ์พิสุทธิ์เทวดา ตำแหน่งครู 8. นายฉัตรชัยชัยเดช ตำแหน่งครู 9. นายประวัติสิริคำภา ตำแหน่งครู 10. นางสาวจุฑามาศพันสนิท ตำแหน่งครู 11. นางเทียนทองจงสมชัย ตำแหน่งครู และ 12. นางสาววินนาอรไทย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผล และประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ปรับใช้เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง อีกทั้งมีวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อีกทั้งการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำสารสนเทศเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยการมอบทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมาย ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และสร้างเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร เพื่อให้รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งมีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 1. วิธีการดำเนินการ 1.1 ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1.2 วิธีการดำเนินการให้บรรลุ 1.2.1 ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก 1.2.2 การสร้างกลยุทธ์การบริหารการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เหมาะสม และตรวจสอบคุณภาพของกลยุทธ์ 1.2.3 ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1.2.4 ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ 2.1.1 80% ของผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย 2.1.2 80% ของผู้เรียนระดับประถมศึกษา สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และมีทักษะทางด้านภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน 2.1.4 โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน 2.1.5 โรงเรียนมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2.2 เชิงคุณภาพ 2.2.1 โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาการการอ่าน การเขียนของนักเรียน 2.2.2 โรงเรียนมีความสะอาด สวยงาม โดยความร่วมมือของนักเรียน ครู ชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลเลยวังไสย์ 2.2.3 โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านการเงิน พัสดุ ปฏิบัติตามระเบียบ 2.2.4 โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการเทียบอิงมาตรฐานความปลอดภัยในทุกด้าน องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ระดับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 2.1 เชิงปริมาณ 2.2.1 พัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียนในรูปแบบการจัดการเรียนรู้ On Hand ออนไลน์ และ On Site 2.2.2 การปรับเปลี่ยนโรงเรียนให้สะอาด 2.2.3 การเงิน พัสดุ ปฏิบัติตามระเบียบ 2.2.4 การเทียบอิงมาตรฐานความปลอดภัยในทุกด้าน 2.2 เชิงคุณภาพ 2.2.1 โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียน 2.2.2 โรงเรียนมีความสะอาด สวยงาม ด้วยความร่วมมือของนักเรียน ครู ชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลเลยวังไสย์ 2.2.3 โรงเรียนดำเนินการด้านการเงิน พัสดุ ปฏิบัติตามระเบียบ 2.2.4 โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการเทียบอิงมาตรฐานความปลอดภัยในทุกด้าน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ พึงประพฤติ ปฏิบัติตน ยึดถือหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรม จริยธรรม และยุติธรรม ในการบริหารงาน กล้าคิด กล้าแสดงออก กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มุ่งปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ